วันนี้ครับพบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะครับ เราก็ถึงเวลามา รับแม่ดอกรักกลับแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็บ่ายสองกว่าแล้วครับวันนี้ครับ เราจะ เราก็มานั่งเลี้ยงนี่แหละครับ ฝนก็จะตกครับ เราก็จะพาแม่ดอกรัก กลับไปที่คอกนะครับ แล้วก็นั่งเฝ้าอยู่นี่แหละครับ ตั้งแต่บ่ายสองนะครับ ครับ เพิ่งกำลังเดินออกมาจากป่านะครับ เราก็นั่งเลี้ยงนี่ทั้งวันแหละครับ วันนี้ ฝนก็จะตกครับ ออกมาแล้วครับ ขาแม่ดอกรักก็ปกติแล้วครับ ช่วงนี้ครับ แล้วก็เลี้ยงไม่ไกลจากที่เราพักนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับ เราไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เราอยู่ข้างล่าง นั่งเลี้ยงดูทั้งวันอย่างนี้แหละครับ เราจะไปเฉพาะเวลาเรากินข้าวนะครับ นี่ก็ผูกไว้ครับ เผื่อรถเผื่ออะไรมานะครับ ครับผม
ไปแกะมา
ไปแล้วครับ ผมก็เดินปกตินะครับ ไม่เป็นไรครับ
ไป เร็วเร็ว มาแกะมา
เดินปกตินะครับ ช่วงนี้น้องก็ไม่ดื้อนะครับ ช่วงนี้น้องรู้ภาษาคนมากขึ้นแล้วครับ ไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยซนเหมือนแต่ก่อนนะครับ แม่พากินใบไผ่เขาก็กินด้วยกับแม่ทั้งวันเขาแหละครับ กินไปเรื่อยๆครับ ว่าความผูกพันของเขาเหมือนแม่กับลูกแล้วครับ เรื่อยๆนะครับ เราจะพาไปตัดไปที่ตอนเข้าคอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงคอกแล้วนะครับ
มามาดึงมาพี่ ดึงมาพี่ดึงมาพี่ ดึงมา ดึงแก้วมา
แก้ว
ดึงมา
หอบหอบมา
มาหอมมามา มาแก้วมา เร็ว เร็วนี่ มา
มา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  มาแก้ว
มามามา
แก้วมา
มาดิ
ครับ ตามนะครับ ตอนนี้ก็เราก็เตรียมหญ้าเตรียมอะไรเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ครับตอนนี้เราจะให้กินน้ำก่อนนะครับ เจ้าเสือกออกเจ้าเสือกออก ว่าจะให้อาบน้ำดูนะครับ ครับตอนนี้ก็ให้กินน้ำอยู่นะครับ ทำไปเรื่อยครับ ก็เดี๋ยวก็จะอาบน้ำให้นะครับ ขาก็คงจะหายดีแหละครับ ดูการเดินการอะไร ก็ปกตินะครับ เป็นใหม่กันที่เท่านี้ โอ้ ครับ กิน อาบน้ำก็ไม่ถอยหลังเลยครับไม่อาบเลยน้ำ กล้วยกล้วยเอากล้วยมาป้อนเขาเนี่ยกล้วยเขาหิวกล้วยแล้วนั่น กินรอกินกล้วยนะครับเนี่ย มาเด็ดอร่อยนะครับใบสับปะรดครับ กินไปเรื่อย วันนี้ก็ ไปนั่งเลี้ยงอยู่ป่าก็ได้ สี่ชั่วโมงนะครับวันนี้อันนี้ฝนก็จะตกแล้วครับเนี่ย ดูมืดครึ้มมาเลยครับ เป็นดูอาการแม่ดอกรักก็สบายดีครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับช่วงนี้ พอจะเอาไปลงไปห้วยก็ สงสัยจะหนาวครับฝนใกล้จะตกแล้ว ไว้วันหลังแดดออกก่อนครับ ไปสายเดี๋ยวเอามาพี่อ่ะพี่ มากินกล้วยแล้วมากินกล้วยเร็ว มา เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวแม่เอามาให้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขอถ่ายแม่หน่อยนะหนูหนู อย่าดื้ออย่าดื้อ เดี๋ยวได้กิน ไปหากินนัดน้ำแม่กันไป ถาเข้าไป ไปไปอย่ามาไก่ไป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 ถอยลูกเร็วถอย กล้วยก็มาแล้วครับ ช่วงนี้ยุงก็มีบ้างนะครับมีแต่ตอนประมาณสี่ห้าโมงนะครับ ห้าโมงกว่าเริ่มมียุงมืดแล้วก็ ไม่มีนะครับ นอนสบายครับ ไม่เหมือนสุรินทร์นะครับสุรินทร์นี่มีทั้งคืนครับ ส่วนมากจะเป็นยุงลายนะครับยุงลายตัวใหญ่ๆครับ
เจ็บเจ็บนะ
ครับ แล้วก็มียุงเหลืองนะครับ ตัวจะใหญ่หน่อยนะครับ ครับ ดูก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็โอเคผ่านทุกอย่าง
ตอนนี้ต้องตกเหียตรง
ขอกล้วยเร็วเหมยหวัดดีเร็ว เหมยหวัดดีสวยกินกล้วยเร็วเสียง เออหวัดดีสวย สวย เอิ้น ให้ให้กินน้ำแหน่บัง ก็กิน ไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีใหม่หน่อยเร็ว ยัง ขอแม่หน่อยเร็ว เร็วเมย ยัง
สวัสดีจ้าก่อน
ดีสวยแล้วลูก ขอบคุณ เอฟ ซี เร็วเสียง เสียง เสียงเร็ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ครับใครสนใจก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามนะครับกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ